กราบสบายดีและสวัสดีเด้อ FC ทุกท่านเนาะ ทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย สวัสดีทุกท่านเนาะ สวัสดีทุกคนเด้อพี่น้อง ทั้งสองฟากฝั่งเฮาเนาะ <coughs> มื้อนี้ก็เป็นมื้องามยามดีอีกแล้วพี่น้องเนาะ คือหมู่ข่อยสิมาหาเนาะ เพราะว่าหมู่บ้านห้วยยางแหละพี่น้องเอ้ย ที่เฮาถ่ายคลิปนำกันเนาะ ก็คือบ่าวลาวแล้วก็สาวลาวสวรรค์เนาะ ก็คือสาวแพนั่นแหละพี่น้อง สาวแพห้วยยางนั่นแหละเนาะ หมู่กันเนาะ เพิ่นสิมาหลิ้นนำ แล้วก็สาวปอพร้อมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฮะ จักเพิ่นสิมาจักคนเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ได้บอกรายละเอียด แต่ว่าเพิ่นกำลังสิเดินทางมาอยู่พี่น้อง เพิ่นกำลังสิเข้ามาหลิ้นนำ เพิ่นสิมาซื้อหมากโมซอยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วเพิ่นสิมาหลิ้นนำเลย เพิ่นว่ามามื้อนั้นแหละ เพิ่นติดใจหมากโมหวาน เพิ่นว่าผ่าหมากโมให้เพิ่นกินแหละ เพิ่นว่ามันหวานพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิมาหลิ้นนำอีก แต่สิซื้อหมากโมไปฝากพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ ทางบ่าวลาวเนาะ โอเคพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยว่าเพิ่นสิมากันจักคนเนาะพี่น้อง แล้วก็สิมีไผแน่เนาะ ไปเบิ่งไปชม
โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็หมู่เฮาก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ยูทูบเบอร์บ้านห้วยยางเฮาพี่น้อง
ท่านผู้ชม
สบายดี
สบายดีพี่น้อง สบายดี
สบายดี สบายดีทุกคน ชื่อหยังเนาะ ชื่อหยังเนาะแต่ละคน
พี่น้อง
บ่าวลาวสตูดิโอพี่น้อง แล้วก็
สาวลาวสวรรค์
สาวลาวสวรรค์เนาะ
สาวปอห้วยยางเด้อ
สาวปอห้วยยางพี่น้อง
อันนั้น
ก็บ่าวแซมเนาะ
บ่าวแซม
บ้านนา
บ่าวแซมบ้านนา
มีบ่าวโยอยู่แนว
บ่าวโยอยู่ <laughs> มีแต่ยูทูบเบอร์เนาะพี่น้อง
บ่าวโย
บ่าวโย channel เนาะพี่น้องเนาะ เออ
บ่าวโย channel โอ้ย
บ่าวโยอยู่แนวบ่
ยูทูบเบอร์เฮาก็มาครบเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ
น้องใหม่นะก็ได้สองคน
แม่นแม่น
งานใหม่เฮา
กะสองคนมันก็ทีมงานใหม่คือกันเนาะพี่น้อง ยูทูบเบอร์ใหม่เนาะ
ช่องยูทูบใหม่เลยเป็นคืน
ฝากไปกดติดตามเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง ได้ใดก็เอาใหม่ดู อัน
ช่องยูทูบ
ช่องยูทูบฮะ
บ่าวโย channel
บ่าวโย channel เออ บ่าวโย channel แล้วก็
บ่าวแซม
บ่าวแซมบ้านนา บ่าวแซมบ้านนาพี่น้องเนาะ ฝาก
ภาษาไทยเบิดเนาะ
ภาษาไทยเบิดน้อง แล้วก็เตียงทอง channel พร้อมเด้อ
บ่าวลาวสตูดิโอพร้อม
แล้วก็สาวลาวสวรรค์เนาะพี่น้อง แล้วก็สาวปอห้วยยางพี่น้อง
มื้อนี้มา
ทีมงานเดียวกันพี่น้อง เพิ่นมาหลิ้นนำมื้อนี้ก็มา แล้วก็บ่มีหยังต้อนรับเพิ่นเนาะ มีแต่หมากโมพี่น้องเอ้ย
อุดหนุนหมากโมนำเพื่อน
มีแต่หมากโมเนี่ยต้อนรับเพิ่น
หวาน อันนี้รอได้พี่น้อง หวานคัก
หวาน
อันนี้เฮ็ดหยังตลอด
เป็นหวัดแน่
เพิ่นว่าหวานพี่น้อง ปิดมาจากสวนใหม่ๆเนาะ แบบสดๆร้อนๆนั่นแหละ ปิดให้เห็นเลยหั่นน่ะ
คักอีหลี
เฮาบ่ได้บ่มไว้ ถ้าเฮาบ่มไว้ก็สิหวานกว่านี้
มาอุดหนุนช่วยเพิ่นแหน่เด้อ
แต่ถ้าเพิ่นอยากซื้อมาได้ทางใดเนาะ สมมุติว่า FC ถาม
มาบ้านโคกใหญ่ได้พี่น้อง มาอันแล้วก็สิเห็นป้ายใหญ่ๆเนาะ ป้ายใหญ่ๆทางเข้าบ้านโคกมาเส้นทางเลข13ใต้นี่เซโนนี่นะ
ทางเว
ก่อนฮอดเซโนเนาะ
ทางเวอยู่บ้าน
ทางแว่ไอ้ บ้านพีนบ่
พินเหนือพี่น้องเอ้ย
อ๋อบ้านพีนเหนือเด้อ
อยู่บ้านพินเหนือพี่น้อง
ถ้าใครสิมาอุดหนุน
ถ้ามาทาง
FC ลาวคือกันนี่แหละเนาะ
เจ้า FC อยู่ใกล้เคียงเนาะถ้าอยู่ใกล้ๆเคียงเฮาก็มา
แม่นแม่น
ตีไทยได้ค่ะส่งเคอ
อุดหนุนกันได้พี่น้อง
FC ไทย
รี่ไปได้บ่
เซอร์คือ กะสิเพื่อไปฮอดกะสิหวนๆแน่วะ
ช่วง เพื่อฮอดเนาะ
เผื่อเขาโยนขึ้นรถคันนี้โยนขึ้นรถคันนั้นนะ
แม่น
บวมพอดีอันนั้นพอดี
พอดี
เอากินเด้อกินเด้อพี่น้องเด้อกินเด้อ
จังได้ก็เถาะไอ้
ยิ้มแล้ว
ขอบคุณอันเพิ่นละลายเนาะเพื่อนเพิ่น
เจ้า
ที่เพิ่นมาอัน ที่เนาะ ปิดหมกหมูมากินเลยพี่น้อง
เพิ่นก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะ
ก็บ่ดีปานใดเนาะพอดีพี่น้องมันบ่มีหยังหั้นนะ
ตอนนี้ก็ดีแล้วแหละเนาะมาลินมาเที่ยวกันเนาะ
มาบ่มีหยังมีแต่บังโมเนาะ
มาลินน้ำกัน
เพราะว่า เฮาบ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่นหลังจากที่เฮาไปลิ้นสวรรค์มื้อนั้นพี่น้องแล้วก็อย่างที่เฮาลงคลิปให้เบิ่งเนาะ
เลย บัดนี้ก็มานี่บัดนี้
และ
มากับพอดีมาพ้อหมกหมูอีกพี่น้องเอ้ย
แม่นและก็อันหลังจากที่เฮาถ่ายคลิปนำกันที่มื้อลงสวรรค์มื้อน่ะที่เฮา
ตั้งใจกับมาลิ้นน้ำเพิ่นนั่นแหละ
ลงไปเลาะแคมป์ของนี่พี่น้องแล้วก็หาก็มาเจอกันอีกทีมื้อนี้เนาะมื้อวานนี้เพิ่นก็ว่าสิมาพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ท่าอยู่นะแล้วก็เพิ่นติดธุระเนาะแล้วก็
อืม แม่นแม่นแม่น ติดธุระก็เลยบ่ได้มา
บ่ได้มาเปลี่ยนเป็นมื้อนี้
มื้อนี้ก็เลยมีทีมงานมาหลายคนเติบมื้อนี้นะ
แม่นมื้อนี้ก็มาห้าคนพี่น้องมีแต่ยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเนาะ
เปลืองหมึกมูหลายหน่วยอยู่
บ่เป็นหยัง <laughs> กินเต็มที่แล้ว
เรื่องมังโมนี่
กินหลายได้
กินหลายบ่ได้มันเป็นน้ำเนาะ
<coughs> แม่นแม่น
กินประมาณ
กินหลายแล้วของน้ำดุ
2เสี่ยง3เสี่ยงนี่ก็แบบ อิ่มแล้วนะนี่ เสี่ยงจำนี้ก็แบบ
เฮากินมื้อวานนี่ก็เสียงก็จะเปลี่ยนนะเด้รู้สึกว่ามันกินหลายได้ อากาศบวกกับอากาศแน่ถ้าว่าอันภูมิคุ้มกันเฮาดีก็สิบ่เป็นหยังเนาะถ้าคน
เอ้า
อันนี้ง่ายก็
แม่นแม่นแม่น
เจ็บคอโดดได้แต่ว่า
เจ็บคอได้พอมันหวานนะหมกหมูพี่น้อง
ถ้าเฮาบ่มไว้จัก4มื้อ3-4มื้อนี่แฮ่งแบบ
เห็นนะ
แห้งหวาน
แม่นหวาน
กูจะกลัว
แบบ
คือบอก
นี่นะขนาดปิดแบบ
แม่น
คือกระป้อมตอนเงาเลยตอน
ว่า เก็บมาจาก อันนั้นคักๆแล้วนี่จากเครือมันก็คักแบบว่า เป็นยังแบบหวานนะเลยพี่น้องหวาน ข้อยกินข้อยยังรู้สึกว่าข้อยอยาก เจ็บคอจังได๋บ่กินหลายเสียงไปเลย
<laughs> เบาลาวเจ็บคอเด้อพี่น้องเอ้ย
หวานเลยนะ
FC ฝากยาที่พี่มาให้หน่อยเด้อ <laughs> FC เบาลาวเนาะ
ลองถามบ่ดูว่าแซมกินลองเบิ่ง ว่าเป็นแนวใด
หวานเลย
ฮะ
ว่าเป็นแนวใด
หวาน
โอ้หวานคือบ้านโคกใหญ่
น่ะโอ้เนาะพี่น้อง ยูทูบเบอร์เฮานี่ก็ปากหวานทุกคนเนาะยูทูบเบอร์ห้วยยางนี่ เดี๋ยวสิหา
อันนี้น้องเขาย่างแหน่ตัวนี้ค่ะ
อัน
อันนี้ยูทูบเบอร์บ้านไผ่นี่สองคนนี่
<laughs> ไผ่บ่
อันนี้อยู่บ้านไผ่
นี่ไผ่บ่โอ้บ้านไผ่เดี๋ยวว่างๆก็สิไปยามบ้านไผ่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ยังบ่เคยไปจักเทื่อคือกันไดเฮาก็
ลองไปลองเบิ่งเด้อ
ไปเลย
บ้านไผ่มีแต่ป่าหมักพริกนะ
เออ โอ้นั่นแหละนั่นแหละมักจังซั่นแหละ
มักพริก มักพริกร้ายอยู่บ้านไผ่
มังโมบ่มีมีแต่หมักพริก
อันเลยรักษาไปเลย
เลยรักษา
เลี้ยวซ้ายบ่บ้าน
มันจะเตย
เออแม่นทางแม่มันจะเตยนั่นล่ะ
นาเตยแม่นบ่โอ้
บ้านนาเตย
เห็นแต่ป้ายคือกันนะ บ่เคยเข้าจักเทื่อ
แม่น
ผ่านไปเรื่อยอยู่
คือว่าแล้วเฮาบางคนเฮาก็บ่รู้จักกันเนาะ
แม่น เพราะอันต้องเนาะพี่น้อง เพราะว่าโซเชียลนี่ก็มันก็ดีอย่างเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดให้เฮามาฮู้จักกัน เพราะว่าถ้าบ่มีโซเชียลนี่เฮาก็คงสิบ่ได้ บ่ฮู้จัก แม่น ถ้าย่างตำกันก็สิบ่ฮู้จักกันน่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอันนี้ถือว่ามันก็ดีหลายเนาะ มีข้อดีหลายอยู่หั้นนะ
มีข้อดีหลายอยู่เฮาฮู้จักกันก็เป็นการดีเนาะ
แม่น
อยู่
แม่น มีหมู่มีพวกหลายน่ะดีพี่น้องเอ้ย สำหรับโตข้อยเองเนาะ
ไปไสมาไส
แม่น แม่น แม่น
เวลาเฮาอันอยากไปเที่ยวไปหยัง เฮา
แม่น แม่น แม่น
ไปอันนั้นกันได้เนาะ
คือสมมุติว่าเฮามื้อนี้เฮาจะไปหลิ้นหมู่บ้านใดเฮาก็ไปแล้วนะพี่น้อง เฮามีหมู่หลาย มีหมู่มีพวกได้ดีเนาะ สำหรับข้อย มีหมู่มีพวกหลายได้ดี
ดีนะข้อย
แม่น เพราะว่าเป็นคนมักหมู่มักพวกเนาะ
สองคนนี่เฮ็ดหยังแน่บัด อิ่มแล้วบ่
อารมณ์ดีตลอด
บ่าวโจกับบ่าวแซม
วันนี้อารมณ์ดีกว่าหมู่แล้ว
บ่าวพรสตูดิโอมาหลิ้นนำมื้อนั้นผัดบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ลืมคักลืมนี่เนาะ เพิ่นมามื้อนั้นน่ะ ต่างคนต่างบ่ได้ถ่าย พากันเพิ่นกินเบียร์ <laughs> มื้อนั้นน่ะ
มื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่างวะ เพิ่นออกไปข้างนอก
<coughs>
บางคำมานี่นะ
บอกเพิ่นอยู่ ถ้ามื้อใดว่างก็เข้ามาเด้อ ว่าหมากโมสุกแล้วอะ
จังมื้อสิมากับเพิ่นใหม่ดอก กับบ่าวพร
เออ ถ้า
บุญคุ้มข้าวแล้วแล้วเนาะ แน่ๆ
แล้วแหละ
แผ่มาแล้ว แผ่มาสุกคนหลายๆ
ยังแต่บุญบั้งไฟบัดนี้เนาะ
มีบ่ปีนี้
ถ้าโควิดบ่หนักก็น่าสิมีนะ ถ้ามันบ่หนักขึ้นนะ ถ้ามันทรงๆ เท่านี้ก็ แม่น เปอร์เซ็นต์น่ะ
มาหั้นแหละ
แน่นอนเนาะ
มาแท้
เออ
มาตูดกินชิ้นสัน
บ่ตูดก็ได้ นั่งก็ได้
เดี๋ยวเสียนสิตำเด้อ
หมู่เจ้าของในบ้านนี่ก็ มื้อเว้ามื้อนั้นเด้ เว้าต่างเว้าหยอกกันนะ บุญปีกายนี่หาตูดกันจนส่งขาดหมู่ เพราะว่า แต่ก็ถ้าปกติเนาะ ถ้าสมมุติว่าบ่มีโควิดแบบ คือปกติชัด มันม่วนพี่น้อง ว่าอยู่บ้านนี่ คนก็ค่อนข้างที่จะหลายเนาะ แน่นเต็มเอี๊ยะเลยแหละ นี่ล้นมาฮอดพี้เนาะ คนขายก็แบบขายอยู่ในวัดบ่เบิด
เออ เขามา
แม่น
มันสิแบบเซาเนาะ
ปีก่อนนั่นก็มันมีวงมวย แล้วก็วงมวยออกไปอยู่ทุ่งนาพุ้น มันอยู่วัดบ่ได้
ถ้าเป็นปกตินี่ม่วนขนาด
แม่น แม่น ถ้าปกติแล้วค่อนข้างที่จะม่วนอยู่พี่น้อง
เฮาก็มาแต่กลางเว็นพู้นแหล้ว จัดตู้มานี่แล้ว
ยังได้
เมาแล้วก็บ่ต้องเมือเนาะ
สองมื้อสองคืนโลด
ละเรื่อยแถวนี้แล้วนี่
บ่ยาก บ่ยาก ถ้ามาหลายก็เฮือนนี่บ่พอก็เฮือนน้องยังว่างสิเห็นทางเข้ามาฮะ บ่อึดหม่องนอนฮะ
บ่ต้องห่วงจ้ะ
น้องก็ไปกรุงเทพแล้ว
เจ้า
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
บ่มีคนอยู่
ต้องอันการันตีมันแหละเนาะ
บ่ยากบ่ยาก ขอแต่หมู่มาหาเนาะ
แม่น
ก็ดีใจได้แหละเฮาน่ะบ่ต้องการหยังหลายดอกพี่น้อง
เออ
ว่ามักคนมักหมู่มักพวกอะนะก็มักม่วนนำเนาะก็เป็นคนมักม่วน
ม่วนได้มื้อแลงก็สิ
แม่นครับ
อืม
ไปม่วนอยู่ทางนี้ก็ได้
หมดเลยจะกอดคอกันขึ้นมาได้เตรียมไปเอาเขาโลด
มื้อแลงก็สิ ถึงเพิ่นว่าสิลงไปงานดองอยู่มื้อแลง
ลองบ้านหัวยาง
<laughs> ไปคือกันแล้วนี่ก็
ท้องง่ายมั้ง
อืม
<coughs> บื้นก็สิได้ไปทางผู้ไปหนองบัวลาวอีกบื้นฮะ
อันนี้ก็ดอง
เนี่ย
โอ้หนองบัวลาว
เข้าบัตรเชิญสองใบไปชินู
อืม
บ่อนหนึ่งแล้วก็หนองบัวลาวบ่อนหนึ่งอยู่ในบ้านนี่สองเป็นสี่บื้นฮะสิไป
ว้า
จักสิไหวหรือบ่ <laughs> บ่มีท้องใส่
บ่ได้กินดอกสรุปแล้ว
ถือถุงยางไปนำเด้อ
<laughs>
ถือถุงพลาสติกไปนำ ข่อยกินบ่ได้อะสิ
หากฟังเบิ่งบ่แลงอาจจะมีมาอีกเนาะแต่ว่ามัน
มีงาน
มาอยู่แล้วผู้ชายน่ะแม่น
บ้านใหญ่มันต้องมีงานดองบ่ไผก็ไผแหละไป
มันตก เดือนสี่แล้วเนาะได้ก็เฮ็ดดองหลาย
อืมเดือนสี่
อยู่บ้านเฮาก็ยังหลายได้ดองค่ะบ่ได้คิดว่ามีแต่เท่านี้เด้อยังสิมีมาอีก บ้านเฮาก็ได้
ต้องหาเงินไว้ช่วยดองแล้วแบบนี้เนาะ
เพราะว่า แม่นแม่นเดือนสี่นี่เตรียมเลยเพราะว่า
งานแต่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยงานแต่งช่วงนี้หลาย
หลาย ประมาณ แต่คร่าวๆนี่ เริ่มต้นนี่เป็น10คู่แล้วบ่
อืม
สินะแต่ละเที่ยวนะบ่ต่ำกว่า10สินะ10 ปลายคู่สินะ
อยู่บ้าน
หลายหลายหลาย
แม่น
เนาะ
ตู้ในบ้านหั่น5 6 7วงบ่พอกันนะญาติกันตู้ไปงั้น
ตู้ได้
อ๋อ
แม่น
มันใหญ่เนาะ
อืม
ตอนแห่เคยนี่คือจะม่วน
อันนี้แหละจังมื้อว่าสิมาเบิ่งเครื่องเสียงนำ เขาเรายังบ่ว่างเนาะ
เท่าไร
เบิ่ง
นะเครื่องเสียงนี่นะบึ้มๆนี่นะ
เครื่องเสียงเบิ่ง
ชื่อหยังก่อนนะชื่อหยัง
มารีวิวหั่นบ่ อันหลานฮะชื่อพรหมมา
ชื่อเขามาแล้ว
แม่นชื่อพรหมมาอันนั่นน่ะ เป็นหลานเป็นลูกของน้องนะว่าได้ก็
อืม แล้วเราอยากรีวิวเครื่องเสียงเครื่องที่ว่าถ่ายไปให้เราเบิ่ง
ถ้ามันแม่นไดเฮาก็เว้าเฮาก็ยังบ่มั่นใจเนาะ
มีหลายวงแม่นบ่
แต่หลายในบ้านน่ะ5 6วงพู้น ถ้ามันสิแม่นถ้าว่า
ตุ้ม
ถามว่าของไผดังก็ของลาวดังกว่าหมู่ในบ้าน
จักรปานกินอยู่ที่
อืม
ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มอยากค้างงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยสามมากเนาะ
อี
ก็รอไว้อยู่พี่น้องถ้าว่าเพิ่นบ่อิ่มก็สิพาอีกเนาะมันยังมีอีกอยู่ ยูทูบเบอร์เฮาก็ ให้เพิ่นกินเต็มที่นั่นแหละเพราะว่าได้มาตั้งไกลแล้วเนาะให้มันคุ้มค่าน้ำมันมาพี่น้องเอ้ย <laughs> ค่าน้ำมันรถมาตั้งไกลเนาะ
มาเยอะหัวขนาดมาเยอะ
กินให้มันคุ้ม <laughs> โอ้เนาะ ได้แล้วเนาะ หนังสั้นเฮาเนาะ
ได้แล้วนี่นะ
โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวติดตามเบิ่งติดตามชมเด้อพี่น้อง สิเหลือ สิเล่นละครสั้นอยู่เนาะ แต่ว่าหากยังหาโอกาสก่อนว่ามื้อใดเนาะ
เป็นโจรก็ได้ แล้วแต่เลือก
เป็นพระเอก
พี่น้อง ตอนนี้ก็ทีมงานเฮากำลัง เพิ่นสิเข้ามาเบิ่งหมากโมพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิซื้อหมากโมซอยเนาะ หลังจากพาให้เพิ่นชิมแล้วเพิ่นว่าเพิ่นถูกใจเนาะ เพิ่นว่าหวาน เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อเมือไว้กินอยู่บ้านบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพันธุ์นี่ก็สิบ่จี๊ดจ๊าดส่ำพันธุ์ดำเนาะ ก็หวานอยู่ แต่ว่าบ่หวานส่ำนั้นเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังเลือกอยู่พี่น้องเอ้ย สาวแพห้วยยางเนาะ แล้วก็สาวปอห้วยยาง
ปอห้วยยาง
พี่น้องเอ้ย สาวลาวสวรรค์นั่นแหละเนาะ แต่ชื่อเพิ่นอีหลีก็คือสาวแพนะพี่น้อง ช่องยูทูบเพิ่นก็พี่น้องคงสิฮู้กันดีเนาะ
สิเอาจักหน่วย สิเอาสองหน่วย สองหน่วยเนาะ
เพิ่นกำลังเลือกอยู่พี่น้องเอ้ย
จัก ปัญหาว่าสิเอาเมือได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
เลือกบ่ถูกเลยเพิ่นว่า นี่บ่าวลาวเฮาพี่น้อง
เฒ่าก่อน
เพิ่นกำลังสิเอาหมากโมเมือฝากพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะ
เบิ่งแล้วแพ็คของนี่
นี่นางเอกปุ้งเฮากำลังแพ็คของอยู่เนาะ
เลือกเอาเลยแม่อยู่
เอาก่อนเลย เอาก่อน
มีทั้งรถ อันยังก็มีหมด
แต่นี่เครื่องมันบ่หลาย เครื่องเล็กน้อย เลือกบ่ถูกดอก มันคือกันเบิด
คือกันเถอะ เลือกเอาหมากที่แบบว่ามันบ่บุ้ม
ตาตีๆ นี่
ใช้ตาตีๆ
ตาตีๆ นี่สักหน่อยก็ได้แล้ว
ตาตี
ตาตีๆ อันนี้ตาตี ตา บ่รู้ตา
เป็นทีมงานยูทูบเบอร์กำลังเลือกหมากโมพี่น้องเนาะ
หนักเนาะ
แล้วว่าตาตีๆ
แซมโอ้โห
ยากเนาะ ตาตีๆ
เพิ่นกำลัง
บ่ได้เข้าบ้านเขาได้เนาะ
เพิ่นกำลังเลือกอยู่พี่น้องเอ้ย
เหลือแต่เฮาแล้ว
ยูทูบเบอร์ก็ได้
เอาเลยแม่ มาเลือกแล้วบ่
อันนั้นแม่เจ้าค่ะ
ออกมาของเฉลี่ย
มาเลือกเจ้า
ว้า
มีการออกมาอีกแล้ว
ไปเข้าไปจ้ะ
เพิ่นกำลังเลือกหมากโมมาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าสิสุกหรือบ่สุกเนาะ เฮาก็ยัง
มาเถอะหน้าเพิ่นจังสิ
เฮาก็ยังบ่กล้ารับประกันตัวนี้เนาะ เพราะว่ามัน
ทำอิดมันบ่ได้เป็นส้มแบบนี้เนาะ แม่นบ่
คันเฮาเอานี่นะ โอเคเลย แจ่มเลย
แต่ว่าหมากโมดำหั่นอีกรอบหน้าเนาะ ถ้าหมู่มาอีกรอบหน้าเนี่ย แม่น
สิมารอบหน้า
แม่น รอบหน้าแล้วมันสิสุกคักเนาะ
หมากโมตอนนั้น
แต่ว่าตัวนี้เฮา
บ่ฮู้ตัวนี้ยัง
แม่น ตัวนี้เฮาก็บ่ยัง มันบ่กล้าคอนเฟิร์มปานใด โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็
หมู่เพิ่นกำลังสิเตรียมโตกลับกันแล้วพี่น้อง เพราะว่ามัน
ค่ำแล้วเนาะ
ค่ำเลยเนาะ เพิ่นมาก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
มาถึง
อำลาพาจากไปแหละ จังได๋ก็ต้องขอบใจหมู่หลายๆเนาะ ที่เพิ่นปิดหมากโมมาฝากให้กินเนาะพี่น้อง แล้วก็อุดหนุนเพิ่นแน่ผู้
ผู้พี่น้องเพิ่นซื้อหมากโมซอยเนาะ
รถจักรก็เอาเมือบักหลายหนึ่ง กับรถใหญ่พี่น้องเอ้ย
ขามากัน
มีแต่ก้มอย่างเดียว
พี่น้องเอ้ย
ขามาก็ซ้อนสาม
แม่น ขามาซิ่งมายกล้อมา เพิ่นว่าเมือนี่จะยกบ่ได้เนาะ มันหนักหมากโมเนาะ เพิ่นว่า เออ ว่านี่ แล้วก็มีกระสอบนำพี่น้อง หมากโม หมากโมน้อยเนาะ เพิ่นก็สิเอามื้อหนึ่ง สปอเพิ่นอยาก เพิ่นบ่เคยกินเนาะ แล้วเพิ่นสิเอามื้อหนึ่ง
อยากเนาะ
แล้วก็
อันนี้พร้อมได้นี่
จักเพิ่นสิเอามื้อได้หรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหลายนิดนึงเนาะ
เอาเมือหน่อยนึง
พี่น้อง เพิ่นกำลัง
เด้นี่เอาขึ้นไปหั่น
เครียดเนาะ เครียดหนักเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิเอามื้อได้หรือบ่เนาะ เพิ่นนะ กำลังเครียดอยู่ตอนนี้ฮะ
โอ้ย กูขับเอง กูเป็นหยังดอก
โหดเกิน
เด้ เดี๋ยวใส่ตะกร้านี่จักหน้อยอีกหนึ่ง
บ่ มาใส่ทางหลัง
เออ นี่มาใส่
นี่พี่น้อง หมู่กำลังสิกลับเนาะ
ว่างอยู่ เป็นหยังดอก
แม่ผม เอาละ เดี๋ยวเฮาจะขึ้นพุ่นแหละ เอาขึ้นไป
มาแม่ โอ้ย โยโยแตกเว้ย
มึงล้มลง
โอ้ มันได้อยู่ โย
คิดหนักพี่น้องเอ้ย เอาหมากโมเมือบ่ได้บัดนี้
เออ เอาหมากตัวนี้ขึ้นเทิง
ถ้ามันแปรก็ไปสูบได้
เด้ หาล้าน
มองหันเด้ มองทางเฮาออกมา
เปลี่ยนบ่ลีนรถ
เอามันค่ำเลย
ไปพี่น้อง โอเคเนาะ สิฝากไอ้ช่องยูทูบใหม่เพิ่นนำเนาะ เพิ่นก็กำลังสิยูทูบใหม่ แม่น เริ่มพี่น้องเอ้ย ป้ายแดงคือกันเนาะพี่น้อง
ป้ายแดงคือกัน อันนี้แก่แล้วเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้อง อันนี้แบบแบ็คใหญ่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ สองคนสามคนนี่เนาะ แบ็คใหญ่ พี่น้องคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะพี่น้อง
เป็นกำลังใจเพิ่นเด้อ
เจ้า
อันนี้ จ่ายเงินแล้ว
บ่เป็นหยังดอก บ่กี่พันเอง โอเคเนาะพี่น้อง บ๊ายบายเด้อ สวัสดีและสบายดีทุกคนพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี